สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มี เอฟ ซี สองสาม ท่านนะอยู่ที่เยอรมันนะครับ แล้วก็ ส่งรูปภาพมาให้ผมแล้วกันเป็นทองปลอมนะครับกำลังระบาดเลยที่ทางเยอรมันแล้วบอกคุณชัยตอนนี้ทองปลอมระบาดกันเยอะมากอ่า นะครับดูนะ เอฟ ซี เนาะดูนี่ดูนี่ดูนี่เห็นไหมครับผม เนาะกำลังระบาดกันเยอะมากเพราะฉะนั้นการที่เราจะดูทองจริงทองปลอมเป็นยังไงอ่าดูนะครับผมอันนี้คือทองปลอมนะที่เราเผาแล้ว มันก็เป็นสีดำนะครับแล้วก็ทองแบบมาตรฐานมีก็มีนะครับแต่เราต้องระวังว่าทองเป็นยังไงบ้างครับ ทองปลอมตัวนี้ก็คือ บางคน เอฟ ซี ที่ มิจฉาชีพทั้งหลายที่อยู่ต่างประเทศยังเอาตัวเองไม่รอดแล้วก็เอาซื้อทองที่ ทำห้างที่เมืองไทยแบบถูกๆอันละสองสามร้อยบาทเป็นทองปลอมและเอามาให้คนไทยที่อยู่ต่างแดนฉันมีทองขายเธอเอาไหมฉันขายราคาถูกๆประหยัดประหยัดให้เธอเธอซื้อไหมโอเคไหมเป็นเราเป็นเพื่อนกันอ่าแล้วเอาทองพวกนี้มาให้เพื่อนนะครับพอกลับกลายว่าเมื่อให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็ดีใจฉันใส่ทองนะน้ำหนักมาตรฐานตรงเป๊ะนะครับกับ ทองจริงเลยนะครับก็สิบหกเอ่อ สิบห้าจุดหกอ่า สิบห้าจุดหก ประมาณเนี้ยผมไม่แน่ใจนะ เอฟ ซี ไปชั่งดูเองนะครับก็ดูใน Google เองครับ สิบห้าจุดหก กรัมประมาณนี้นะครับผม ประมาณเนี้ย สิบหกจุดห้า กรัมโทษที เอฟ ซี ถ้าผมพูดพูดอะไรผิดผิดพ้องก็ขอโทษนะประมาณนี้นะใครรู้บอกเลยนะครับประมาณหนึ่งบาทประมาณเท่าไหร่จากนั้นอ่ะการที่ผมไปศึกษาการที่อยากให้ เอฟ ซี มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านทองแล้วก็ไม่อยากให้ไปเสียรู้กับใครเรื่องทองนะที่เขาเอามาจากประเทศไทยแล้วมาขายที่ต่างประเทศน่ะนะครับบางครั้งประเทศที่ต่างประเทศน่ะไม่รู้เกี่ยวกับทองแล้วบอกโอ้ทองนี่มาจากเยาวราชนะทองมาจากยี่ห้อดีๆนะเขาเป็นยังไงบ้างคือ เอฟ ซี อันดับแรกอันนี้ฟังนะสำหรับคนที่มีความรู้เรื่องทองนิดนึงต้องรู้ก่อนว่าทองอ่าน้ำหนักประมาณไหนหนึ่งบาทเท่ากับ สิบหกจุดห้า กรัมประมาณนี้นะผมไม่แน่ใจนะเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งและทองเนี่ย เอฟ ซี เอามาลองนี้แล้วก็ ชั่งน้ำหนักดูถ้าทองอยู่ในกลางมือนะครับทองอยู่กลางมือเนี้ยไม่น้ำหนักอยู่ไม่แตกไปข้างไปกลางเนี่ยมันน้ำหนักอยู่ตรงกลางเลยถ้าโยนไปปุ๊บมีความรู้สึกว่าน้ำหนักอยู่ตรงกลางมือปลึกปลึกปลึกอันนั้นทองจริงแล้ว มาตรฐานอันนี้ผ่านแล้ว สองใช้แม่เหล็กดูดแม่เหล็กดูดถ้ามีโลหะอะไรอยู่ข้างในปึ๊กจับได้เลยแม่เหล็กแบบแรงๆนะดูดสมมติมีทองอยู่งี้ใช่เอาทองมาแม่เหล็กดูดปุ๊บอ่าเรียบร้อยเลยนะครับเรียบร้อยเลยนะก็คือว่าดูดก็คือมีแม่เหล็กอยู่ข้างในสามวิธีที่สามก็คือว่า เอฟ ซี ต้องเอาไฟเผาเหมือนตัวนี้เลยเพราะส่วนมาก ล้างทองที่เขาจะใช้ทำก็คือที่ผมศึกษามานะแล้วก็ดูเนี่ย นะครับผมก็ส่วนมากจะเผามากกว่า ใช้วิธีเผานะ เอฟ ซี เนาะนะครับคนที่ไม่รู้นะใช้วิธีเผานะเผาไปเลยถ้าไปทองของเยาวราชห้วยซิงเขาจะมาตรฐานดีเผายังไงเข้ากับสภาพของเขาเหมือนเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการซื้อทองหรือคนต้องการที่จะซื้ออะไรต่างๆดูซะเป็นตัวอย่างซะไม่ใช่ความโลภของตัวเองว่าเออเขาเอามาปล่อยทองแบบถูกๆผลสุดท้ายปุ๊บ <coughs> ผลสุดท้ายเป็นทองปลอมนะครับผมเนาะเป็นสุดท้ายเป็นทองปลอมเพราะฉะนั้นอย่ามีความโลภนะครับ เอฟ ซี เนาะที่ที่ต้องการแค่ซื้อทองแบบถูกๆเอาซื้อไปเลยฉันเป็นเพื่อนกันนะฉันให้ทองเธอราคาประมาณถูกมากประมาณ <coughs> สองหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นทองปลอมนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ระบาดกันมากที่ ประเทศต่างๆในต่างแดนเพราะฉะนั้นน้ำหนักมันเท่าเป๊ะๆเราไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงน่าจะตรวจสอบก่อนไม่ใช่เพื่อนเอามาให้แล้วเธอเอาทองไหมเอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลยผมจะให้คุณซื้อทองมาแล้วคุณไปขายต่อหรือคุณไปตรวจสอบที่ทางร้านทางร้านบอกว่าไม่ใช่ทองจริงนะคุณไม่มีหลักฐานในการซื้อทองอีกคุณไม่มีหลักฐานคือแลกเปลี่ยนกันอ่ะคุณไม่มีหลักฐานด้วยก็มีปัญหาอีกจะไปแจ้งความยังไงอ่ะไอ้คนบอกฉันฉันจะไม่ได้ขายเธอนะฉันไม่ได้ให้ขายใครเธอเธอมีใบเสร็จหรือเปล่าที่ขายเธอฉันอ่ะไม่มีอีกก็มีปัญหาอีกกับคนไทยอ่ะ เนี่ย เอาทองมาให้เอาเงินมาจบแล้วไม่มีหลักฐานอะไรกันถึงมีพยานถึงคุณถึงมีมีพยานบอกว่านี่คนที่ขายทองมันก็มันก็ยัง จับจับอะไรไม่ได้ไง เอฟ ซี สามารถแจ้งความได้แจ้งความได้แจ้งความได้แต่เราทั้งนั้นทั้งนี้มันอยู่ที่ เอฟ ซี เนี่ยนะครับผมว่าการที่สมมติว่ามีเพื่อนคนหนึ่งมาเอาทองมาอ่ะฉันให้ทองเธอราคานี้นะราคาไปถูกถูกประหยัดประหยัด ผมแนะนำให้เผาต่อหน้าเลยครับผมไฟแช็กเนี่ยเผา เผาเผาเผามันแดงนะ เอฟ ซี แดงนะกำนะครับพอแดงปุ๊บปล่อยทองจริงสู้ไฟ เอฟ ซี จำไว้นะทองจริงสู้ไฟนะครับผมถ้าเป็นทองจริงอ่ะไม่ต้องกังวลเขาจะสู้ไฟนะครับของแท้ๆไม่ต้องห่วงแต่ถ้าของปลอมนะครับ ดำปิดปีเลยเมื่อดำปิดปีเนี่ยคือของปลอมบอกโอเคขายทองใช่ไหมคะนั้นอ่าขออนุญาตขออนุญาตเผาก่อนได้ไหมอ้าวไม่มีอะไรไฟแช็กเนี่ยแหละ เอฟ ซี ไม่มีอะไรที่จะตรวจสอบไฟแช็กขออนุญาตเผานะเผา ไปเลยเผาพักสักให้มันแดงมากแดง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 จากนั้นปล่อย ถ้ามันกลับสภาพเหมือนเดิม เอฟ ซี จำไว้ถ้ามันกลับสภาพเหมือนเดิมทองเนี่ยกลับสภาพเหมือนเดิมคือทองจริง ถ้าดำปิดปีหรือ ดำมากเนี่ยของปลอมแล้วไม่ต้องซื้อแล้วอ๋อขอโทษนะเออไม่ซื้อนะคะเอาเอาไปที่อื่นด้วยกันไม่ซื้อด้วยกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ <coughs> โดนเยอะแยะมากมายแล้วของปลอมเนี่ยนะครับผมเพราะฉะนั้นจะมีน้ำประสานอยู่ข้างในเยอะหนาทองผมแนะนำให้ เอฟ ซี ซื้อทองแบบว่า ร้านที่ชื่อดังๆนะ ร้านที่ชื่อดังๆจริงๆไม่ใช่คือไปซื้อทองแบบว่าอะไรไม่รู้ <laughs> แล้วจะมาขายต่อก็ขายได้ราคาถูกนะครับผมแนะนำให้ซื้อที่ทองที่มาตรฐานดีกว่าที่มันดังที่คุณสบายใจอะนะครับผม ซื้อจากที่ร้านนั้นกันหรือคุณถามเขาว่าทองมาจากไหน ทองมาจากไหนเขาบอกเอาทองมาจากต่างจังหวัดจังหวัดนี้จังหวัดนี้จังหวัดนี้แต่คุณไปขายนะคุณต้องนั่งรถไปหาเขานะ นะครับผมคุณต้องนั่งรถไปหาเขาเพื่อไปขายทองแล้วกรุงเทพมาถ้าคุณไปขายกรุงเทพเขาก็ตัดลงอีกอ่าอาจจะทองทองดีก็ได้นะครับผมแต่ราคาทองมันเป็นทองที่ไม่มาตรฐานเหมือนกรุงเทพที่เขาทำกันอยู่นะแนะนำว่าให้ เอฟ ซี บางคนที่ต้องการซื้อทองก็ซื้อทองแบบมาตรฐานไปเลยที่คุณซื้อไว้หรือคุณจะออมทองคุณทำนู่นทำนี่นะครับก็ซื้อแบบดีๆไปเลยนะครับแล้วก็สังเกตว่าบางคนอ่าพอเรามาคุยเรื่องทองก็บางคนก็อยากรับจำนองทองเอ่ยแล้วดูทองไม่เป็นก็มีปัญหาอีกนะพอเพื่อนบอกเธอฉันมีทองหนึ่งบาทฉันขอแค่สี่ร้อยแฟรงค์อ่าสี่ร้อยยูโรได้ไหมไอ้คนนี้โอ้สี่ร้อยอืมความโลภของคนเราแค่สี่ร้อยโอเคโอเคพอเอาไปปุ๊บ กลับกลายว่าทองนี่เป็นทองปลอมมีเยอะแยะมากมายครับที่ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนที่คนที่โลภโลภในความที่เออเขาเอาทองมาให้เดี๋ยวฉันปล่อยทองดีกว่าเป็นทองปลอมเนี่ยเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าทองจริงทองปลอมก่อนที่จะรับทองเขาตรวจสอบทองให้ดีก่อนว่ามันเป็นของจริงหรือทองปลอมมันก็มีร้านทองที่เราสามารถตรวจสอบได้ที่ต่างประเทศนะทั้งนอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์เยอรมันต่างๆเขาจะมีรับรับซื้อทองใช่ไหมของแขกหลายๆ หลายๆประเทศเอาทองไทยไปให้เขาดูว่าเออตรวจทองให้เดี๋ยวได้ว่าทองนี้จริงจริงหรือปลอมตรวจได้ไหมอ่าให้เขาตรวจเลยเขาตรวจปุ๊บเขาจะประเมินราคาว่าอ่าฉันเธอจะขายไหมฉันจะซื้อทองก็แนะนำว่าให้ไปตรวจสอบก่อนณจุดที่ท่านอยู่ใกล้ๆที่สุดในเมืองไหนที่ใกล้ๆท่านเนี่ย เอฟ ซี หลายๆคนก็ไปตรวจทองก่อนว่าอ่าทองที่นั้นของจริงกี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบสี่กรัตอ่ายี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์หรืออะไรเนี่ย K หรือทอง เค สิบแปด เค หรือ ยี่สิบสี่ เค ยี่สิบ เค ก็ดูกันไปแต่แนะนำว่าให้ เอฟ ซี ถ้าเราไม่รู้เรื่องทองเลยอย่าเพิ่งซื้อ อย่าใจร้อนไปซื้อทองเช็คดูก่อนว่ามีใบอนุญาตไหมมีนู่นมีนี่ร้านนี้รับประกันไหมชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเพราะฉะนั้นไม่ใช่เขาเอาแบบทองถูกๆมาให้ เอฟ ซี ซื้อปรากฏว่าเป็นไงทองปลอม นะครับอันนี้ผมก็ช่วยไม่ได้นะ เอฟ ซี นั่นก็มีหลายท่านที่ทางเยอรมันบอกคุณชัย ดิฉันโดนของปลอมค่ะเป็น สามสี่ เส้นเลยเพราะความโลภนะนะเมื่อความโลภคนเราเขาเอาทองมาให้บอกว่าเอาทองใหม่เนี่ยนะทองใช้ประมาณ สี่ห้า เดือนนะเดี๋ยวฉันขายให้ในราคานี้กันอ่ะเอาหรือจำก็ได้เอาราคาถูกๆเลยและความโลภที่คุณต้องการว่าโอ้โหมันสี่แค่ร้อยสี่ร้อยยูโรมันถูกเนาะฉันเอาดีกว่าบาทละสี่ร้อยยูโรถูกมากก็เลยเอานะครับผลสุดท้ายเป็นทองปลอมเพราะฉะนั้น เอฟ ซี จะทำอะไรนะครับผมผมแนะนำว่าอย่ามีความโลภนะครับบางคนรับจำนำทองก็ไม่รู้เรื่องเรื่องจากทองบางคนรับจำนำกระเป๋าหลุยก็ไม่รู้จักกระเป๋าหลุยแค่อยากจะได้ของจากเขาเท่านั้นเองผลสุดท้ายคุณจากได้ความโลภกลับกลายว่าคุณเสียมากกว่าเก่า นะครับผมโอเคไหม เอฟ ซี เพราะฉะนั้นการที่เราจะซื้อทองมีอะไรต่างๆขอมีใบสลิปสลิปเงินด้วยชื่อที่อยู่ของเจ้าของทองมีอะไรต่างว่าเขาขายให้เราถูกต้องนะถ้าเรามีปัญหาปุ๊บเราสามารถติดตามเขาได้ว่านี่คนนี้นะเขาขายให้เรานะแนะนำทำอย่างนี้มากกว่าอันนี้จะสบายตัวสบายใจนะครับว่าเราซื้อจากใครมาไม่ใช่ยื่นหมูยื่นแมวมาปุ๊บมันไม่มีอะไรจับกันได้เลยพอจะมาเอาเรื่องเขามีปัญหาอ่ะอีกแล้วเพราะฉะนั้นอ่าขอเลยอ่าคุณน้องคะเขียนเขียนใบสลิปเงินได้ไหมว่าซื้อจากคุณน้องมาอันนี้เราสามารถยื่นขอได้นะครับถ้าเขาเต็มใจบอกโอ้ไม่มีปัญหาค่ะถ้ามีปัญหาทองเรื่องนี้นะมาหาหนูได้เลยอ่าน่ะเราสามารถที่ไว้ใจเขาได้เพราะฉะนั้นนะครับ เอฟ ซี การที่เราซื้อทองนะครับตอนนี้โดนโดนเยอะนะที่ทางเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์ก็โดนทองปลอมเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบก่อนว่าเป็นยังไงบ้างทองนะศึกษาทองนิดนึงเข้าไปอยู่ Google ครับมีการตรวจสอบทองว่าทองจริงทองปลอมเป็นยังไงบ้างครับสามารถคุณมีมือถือเพื่ออะไรอ่ะ เอฟ ซี ไม่ใช่ดูละครดูเรื่องชาวบ้านด่ากันไปด่ากันมาคุณมีถือมือถือว่าศึกษาความรู้เยอะแยะมากมายถ้าคุณไม่รู้คุณก็เข้าไป Google ทองจริงทองปลอมตรวจสอบยังไงอ่าคุณเข้าไปข้างในก็ได้ความรู้ทุกสิ่งอย่างเพราะฉะนั้นคุณมีมือถือก็มีเหมือนอ่าคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งแล้วที่สามารถที่สอบถามได้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับก่อนจะซื้อทองของใครตรวจสอบให้ดีว่าทองจริงหรือทองปลอมด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานคุณชายซิสแซนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ